สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับเลขห้าตัวออก หกสี่เจ็ดเก้าสี่ หกสี่เจ็ดเก้าสี่ เลขสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ เลขสองตัวบนออกเก้าสี่ เก้าสี่ เลขสองตัวล่างออกศูนย์หก ศูนย์หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับเลขห้าตัวออก หกสี่เจ็ดเก้าสี่ หกสี่เจ็ดเก้าสี่ เลขสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ เลขสองตัวบนออกเก้าสี่ เก้าสี่ เลขสองตัวล่างออกศูนย์หก ศูนย์หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับเลขห้าตัวออก หกสี่เจ็ดเก้าสี่ หกสี่เจ็ดเก้าสี่ เลขสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้า